รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ต่อแถวแล้วก็ไม่รอช้ามาเลย มาเลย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  โอ้โห โอเคดับเครื่องดับเครื่องลงมา
ทีมนี้มาไกลจากสระบุรีค่ะนำโดยคุณพ่อมาดเท่คือคุณกุ๊กไก่สมชัย มาพร้อมลูกๆ ครบทีม เรามาลุ้นกันนะคะว่ารถเก่าคลาสสิกคันนี้จะเปลี่ยนเป็นพรีอุสได้หรือเปล่า
มันสวยนะ
สวย
ใช่มันสวยนะมินิเนี่ยนะถึงเวลาแรกแล้วเหรอ
คันมันเล็ก
โอ้มันเล็กไปอ่ะเห็นไม่ได้มันอดไม่ได้มันงามอ่ะพรีอุสนะ
อยากได้คันใหญ่
เออถูกแล้วทำถูกแล้วทำถูกแล้วทำถูกแล้วใครจะเล่นล่ะครับ
อยากได้คันใหญ่ พ่อครับ
โอ้โหมาแรงลูกๆเพื่อนๆพร้อมนะกลับไปที่รถนะ
ลงพลังมา
ลงมาลังลงมาลังลงมาลัง
ทีนี้แรก พิว
โอเค ลูกๆไปเนาะ คุณพ่อจะนำเองคุณพ่อกุ๊กไก่มาอยู่ที่นี่วันนี้เรามี3ท่านผู้มาใหม่คุณหนุ่มคุณแพรคุณกันพร้อมจะช่วยอย่างเต็มที่ True Move S 3G Plus ด้วยแล้วแต่โชค1 2 3หมายเลขอะไรครับ
อันนี้วันที่2หมายเลข2ครับ
แน่วันไทยทำวันไทยทำเอ้ามา เปิดมาเป็นคุณหนุ่ม โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับหนุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุด
รอสุด
รอสุด
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วฮะ
จะต้องจัดการรถให้เขา
ครับ
แล้วคุณหนุ่มเอาไป100,000
ผมขอเปลี่ยนได้ไหมครับ
เป็นไร
เอาอะไรครับ
คือผมขอ <laughs> เป็นคนเล่นแทนได้ไหม อยากได้รถบ้างไงฮะ
เอ้ยเราเป็นคนช่วย
อ๋อได้ครับได้ครับ
จะเราภูมิใจที่จะทำให้คนอื่นได้
ประสบความสำเร็จ
ใช่ใช่
ฮะ
เยี่ยมวันนี้เยี่ยม
พร้อมครับ
อ้าวมาเชิญเลยครับ
ครับผม
คุณพ่อชอบทานขนมไหมคุณหนุ่มชอบทานไหมขนม
ขนมผมคุณพ่อ
ขนมไทยชอบ
ปรบมือทำไม ปรบมือทำไม
ผมชอบทานขนมฟรีครับ
ขนมฟรีไทยจีนฝรั่งหมด
ให้ฟรีทานหมดครับ
โอ้โหนี่เป็นขนมครับ ของง่ายๆคำถามขนมขนม
ครับ
ของกล้วยเหรอฮะ
ไม่ใช่คนกล้วยขนมขนมนะ ขนมชนิดไหนทั้งหมดผมมีอยู่8ชนิดขนมชนิดไหนใช้วิธีกวน รู้จักการกวนไหม
กวน
กวน
ใส่กระทะครับกวน
จะใส่อะไรก็กวนเข้าไป
ครับ
คนกวนหมุนเข้าไปนี่นะฮะ
ครับ
ขนมชนิดไหนใช้วิธีกวน1กะละแม2ขนมเปียกปูน ขนมชั้น 4ขนมลืมกลืน ตะโก้ จามงกุฎ
ตะโก้ไม่ใช่
ข้าวเหนียวสังขยา
จ่ามงกุฎมันทอด
และสุดท้ายซาริม ขนมชนิดไหนใช้วิธีการกวนปรึกษากันไปก่อน
ครับ
เชิญก่อน
ก็เดี๋ยวผม
คุณจิบอะไรมาครับคุณหนุ่ม
อ้าวผมจะถามชิมิครับ
เฮ้ย ชิ
ชิมิ
มินี่คุยกับเขาดีๆนะ
ให้เขา
แหมมันไม่ได้อยู่ที่นี่มันก็จะเปิดให้ดู
ผมเห็นแล้ว
ผมนี่ทันสมัยน่าดู
เขาถาม
ราชรถมาเกย
ถึงราชรถมาเกย
ตอบ
บอกรายการคุณปัญญาช่อง
รายการปัญญา
9
ถามว่าชอบไหม
ชอบ
ชอบเขาบอกเยี่ยมมันบอกยอด
ยอด ใช่ฮะ
เขาพูดดีมาก
ของผมเหมือนกัน
ถามเขาดีๆต้องถามเขาดีๆว่า
ของผมนี่พิมพ์เข้าไปสอนราม เขาตอบลูกชุมพร
เอ้ยอย่างนี้โอเคโอเค
โอ้โหมันรู้ครับ
อย่างนี้โอเค
งี้ผมถามชิมิได้ไหมฮะ
เออไม่ได้ของรายการไม่ได้ของรายการไม่ได้
ไม่ได้ฮะโอ้โหเสียดายเลย
รู้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ฮะ
ไม่มันอยู่ที่เราจะอย่าไปป้อนคำที่ไม่ดีเหมือนลูกเราอะต้องพูดคำสุภาพ
คุณพ่อคิดว่ายังไงฮะ
เชิญ
คุณพ่อเป็นครูด้วย
ถ้าวิธีกวนเนี่ยกะละแมเนี่ยน่าจะใช่ กะละแมไม่ใช่กะละแมช่องสามนะ
ฮะ
กะละแม
ตอนนี้พ่อเริ่มกลัวแล้วพ่อเริ่มกลัว
ครับ
ขนมชั้นเนี่ยน่าจะเป็นแบบ เป็นหมายถึงกะทิแล้ว ไม่ได้กวนเอามาเทเป็นชั้นๆ
ครับผม
ใช่ตะโก้นี่ไม่แน่ตะโก้นี่ไม่แน่นะ
ตะโก้ก็
ข้าวเหนียวสังขยานี่ตัดไปเลยครับ
ครับ
ข้าวเหนียวก็คือมูนเฉยๆแล้วก็
ฮะ
ไม่น่ากวน
ขนมชั้นอันเหนียว
ใช่กวนไหมชั้นน่าจะกวนนะ
ขนมเปียกปูนแล้วครับคุณพ่อ
ที่ใส่มะพร้าวโรยหน้า
สีดำๆนะฮะ
ถูกต้องมีสีเขียวเดี๋ยวนี้มีสีเขียวพัฒนาขึ้น
ใช่
ใช้ใบเตย
ครับผม
กวนไหมครับ
ผมก็ว่ามันอาจจะกวนนะ
เดี๋ยว กวนไหมคะหรือขนมหรือเรา
อาจจะ ฮะ
ไอ้กะละแมกวนกะละแม
ลืมกลืนไง
ความหมายลืมกลืนเนี่ย
ลืมกลืน
มันอาจจะต้องกวนมาแล้วเป็นก้อนๆ
ครับคือกินแล้วคายทิ้งก็ได้นะฮะขนมลืมกลืนเนี่ย
คุณตอบนะคุณอีคอนะอย่ากวนนะคุณสอนราม
จ่ามงกุฎ
ครับ
ผมว่าน่าจะใช่จ่ามงกุฎกวนก่อนแล้วมาปั้น ปั้นให้เหมือนมงกุฎแล้วก็
คุณพ่อเริ่มพาไปหลายอันแล้วนะฮะ ผม
สลิม
สลิมไม่มีกวนสลิม
ไม่กวนเป็นเส้น
ไม่กวนนะครับเส้น
เส้นแล้วก็คือแป้งแล้วก็บีบ
ครับ ตอนนี้คุณพ่อกำลังตอนแรกคุณพ่อบอกกะละแม
กะละแม
แล้วคุณพ่อก็มาสะดุดที่ขนมเปียกปูน
ใช่
แล้วคุณพ่อก็บอกจ่ามงกุฎ
ครับ
ครับ ผมเนี่ยไม่อยากแนะนำคุณพ่อ
อันแหละเขาชอบขนมไทยอันนี้ขนมฟรีไม่ได้
แนะนำสิครับ ไปด้วยกันมาด้วยกัน
ผมจะบอกให้ฟังเลยนะครับว่าความรู้สึกแรกย่อมใช่เสมอเหมือนเวลาเราปิ๊งสาวอ่ะเราพอขึ้นมาปุ๊บคนนี้ชอบ
ครับ สุดยอดสุดยอด
คุณพ่อกุ๊กไก่ตอนนี้รู้สึกหรือยัง
วิเคราะห์ถูก ใช่ใช่
รู้สึกหรือยัง
นี่
ใช่
ถ้ารู้สึกได้แล้วนะ
อันนี้เป๊ะกะละแมกดเลยฮะ
เดี๋ยวใจเย็นๆนี่เป็นการทดลองเล่นครั้งที่หนึ่ง
ครับ
นะเราจะมาร์กสีเหลืองไว้ให้ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นเลยพูดไปดังๆเลย
ครับ
ขนมชนิดไหนนะขนมชนิดไหนที่ใช้วิธีกวนคุณพ่อตอนนี้เลือกอะไรอยู่
กะละแมครับ
เลือกกะละแมมีอีกไหมสอง
อะไรฮะ
ขนมเปียกปูนครับ
อย่าทำเนี่ยมันเหมือนกวนกันนะเนี่ย
คุณพ่อ
ว่าอย่ากวนสอนราม
ขนมเปียกปูนครับ
ครับ
ขนมเปียกปูน mark ไว้ก่อนนี่ mark ไว้ก่อนอันนี้ทดลองเล่นทดลองเล่น
จ่ามงกุฎครับ
จ่ามงกุฎ3ละ
ขนมลืมกลืน
ลืมกลืน4ละเหมือนไม่อยากตอบ
ใช่ไหมครับ
ประมาณนี้ครึ่งครึ่ง
ครับ
ครึ่งครึ่งเดี๋ยวมาดูในรถก่อน
ครับ
แล้วเราจะรู้ว่าในรถคิดอะไรแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาดูว่าจะเอาไม่เอายังไงนะ30 วินาทีพูดคุยถามได้ตลอดเลยนะครับไปครับ
พ่ออันแรกเลยกะละแม ใช่
ใช่เปียกปูนก็น่าจะใช่เนาะ
เปียกปูนน่าจะใช่
แหมนุ่มเหลือเกินเร็วๆเข้าเดี๋ยวหมดเวลา
แล้วก็ขนมชั้นนี่ไม่แน่ใจอ่ะ
จ่ามงกุฎไม่น่าใช่
คุณพ่อถามได้นะพูดได้นะ
ใช่ใช่จ่ามงกุฎไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่ครับ
เดี๋ยวหมดเวลาอย่านาน
ส่วนตะโก้นี่มันเป็นกะทิข้างบนแล้วข้างล่างมันเป็นเหมือนวุ้นๆอ่ะ
ใช่ มันน่าจะลอยอย่างเดียวมันไม่
ไม่ได้
ใช่ใช่
น่าจะ
ส่วนสลิมนี่ไม่ใช่เลยตัดออกไปเลยคำว่ากวนมันเหมือนกับว่ามันทำให้เหนียว
จ่ามงกุฎ
เหนียว
มากกว่าพ่อก็เลยแบบว่า สังขยาเหรอ
เดี๋ยวหมดเวลาเร็ว
ถังขยะไม่น่าใช่
สังขยานี่ไม่น่าใช่นะ
ๆหมดเลย
เหนียว
หมดเลยฮะหมดเวลา
ทีนี้ ตกลงคุณพ่อเขาเลือกอะไรบ้างไม่เลือกอะไรบ้างนี่งงเลยนะเนี่ย
งงครับงง
งง
เชื่อผมนะฮะ
ครับ
ความรู้สึกแรก
ความรู้สึกแรกเหมือนกัน
ครับ ใจเด็ดๆไปเลยคุณพ่อ
ครับ
ได้ไม่ได้เพราะคุณพ่อเนี่ยจะแลกกับพี่อุ๊สถ้าตอบผิดผมซื้อต่อเลย
เฮ้ยเขาจะไม่ขายโค้ด
อ๋อ แทนที่จะให้ช่วยพาเขว
เหรอ
อ๋ออยากเปลี่ยนรถใช่ป่ะได้น้อง
ได้
พี่กำลังหาออสตินก่อนพอดีให้เท่ขับมาเตะบอลเดี๋ยวพี่รับผิดชอบให้
มา นี่
เขาเป็นชอบบอก
สุดยอดสุดยอด
เอาเลยครับคุณพ่อ
เอานะ
แล้วแต่คุณพ่อครับ
ครับ
ครับ
เอานะ
เอาครับ
ตอบจริงแล้วนะฮะกดลงไปแล้วพูดไปด้วย พร้อมตอบจริงขนมชนิดไหนใช้วิธีกวนหนึ่งเลือกเลยครับ
กะละแม
กดไปแล้วหนึ่งนะครับมีไหมครับ
เปียกปูนเปียกปูนเปียกปูน
เปียกปูน
พูดได้พูดได้
อันนี้ลูกบอกนะผมไม่ได้บอกนะ
ลูกบอกลูกบอก
เปียกปูนอะไร
สองแล้วครับ
ลูกบอก
อีกอะไรอีกอะไรอีก
มีไหมครับมีไหมครับ
ลืมกลืนลืมกลืน
ลืมกลืนลืมกลืน
สามแล้วครับมีไหมครับ
จ่ามงกุฎ
จ่ามงกุฎครับ
สี่แล้วครับมีไหมครับ
ตะโก้
ตะโก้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 
ตะโก้ตะโก้
ตะโก้ไม่น่าใช่ ยืนยันคำตอบครับ
โอ้โหลังเลท้ายสุดตรงเปียกปูนครับ แล้วก็ยืนยันคำตอบตกลงมี4แถบทองขึ้นมาเลือกไว้4ครึ่งครึ่งไม่เลือกอีก
ครับ
4มาดูผลครับว่าจะแปลงร่างเป็นพรีอุสได้หรือไม่ มาเฉลยอะไรดีอันนี้ถือว่ายากมากๆเลยใช่หรือไม่ใช่เดายากมากกะละแม กะละแมต้องเป็นการกวนนะคุณพ่อ
กวนครับกวนครับยืนยัน
ถูกต้อง ถูกต้องแน่นอนคำตอบนะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับ แน่นอน แน่นอน
ถูกถูก
ถูกต้องนะครับ กวนกะละแมกันใช่ไหมมาซิมากวนกะละแมกัน
เห็นไหมฮะคุณพ่อ
เพลงสุดยอดเลย
ความรู้สึกแรกฮะ
เพราะฉะนั้นกะละแมคือเอามากวนเพราะฉะนั้นการกวนกะละแม
ครับ
ได้ไปแล้วแล้วมันก็ผ่านไปแล้วไอ้ที่เหลือล่ะ จะใช่ไหมล่ะขนมชั้น
ขนมชั้นใช้นึ่งเทแป้งเป็นชั้นๆครับให้ใช่ครับ
นึ่ง แป้ง เป็นชั้นๆ เรานึ่งชั้นล่างก่อนแล้วก็วิ่งไปขึ้นบันไดไปชั้นสองไปนึ่งต่อไม่ใช่
นั่นไม่ใช่แล้ว ยากกวน
ขนมชั้น
ขนมชั้นใช้นึ่งเทแป้งเป็นชั้นๆครับ
นึ่ง แป้ง เป็นชั้นๆ
ใช่ครับ
เรานึ่งชั้นล่างก่อนแล้วก็วิ่งไปขึ้นบันไดไปชั้นสองไปนึ่งต่อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ยากกวน
ตลกไหมรายการนี้ตลกไหม
ฮะดี
รายการนี้ตลกนะใช้ได้ถ้าสุดยอดก็ไปนึ่งอยู่ชั้นดาดฟ้าสิสุดยอดโอ้ไปกันใหญ่
ฮะ
ขนมชั้นไม่ใช่กลัวนะครับนะครับคำตอบนะครับเป็นนึ่ง ไอ้นึ่งไม่นึ่งไม่เป็นไรแต่คนถ้าไม่กลัวถือว่าถูกเลยเพราะไม่ได้เลือกมาในรถ
ถูก
ชัวร์ ถูกต้องนะครับ คุณพ่อบอกไปเลยทำยังไงเป็นแป้ง
ใช่
ทำทีละชั้น
ใช่
พอเสร็จแล้วก็
แล้วก็ชั้นหนึ่ง
มาทำอีกชั้นหนึ่งเปลี่ยนสีก็ได้เปลี่ยนขึ้นมาเข้าไปหลายๆชั้น
ครับ ครับครับ นึ่งไปเรื่อยๆ
แล้วอะไรเด็กแล้วมาทานกันแหมดึงเป็นชั้นๆอร่อยอร่อย